โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัว อีโว อาร์ทิมิส กันนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แบบเอาเป็นตัวตำนานนะครับยังไม่เอาเป็นตัวตำนานนะครับเดี๋ยวค่อยไปเติมทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเติมทีหลังแล้วกันเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว อีโว ก่อนนะครับเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะเท่าตัวตำนาน นะครับเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะเท่าตัวตำนานแต่ก็อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่เติมนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับถึงแต่ว่าถามว่าตัวตำนานดีกว่าไหมย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ตัวตำนานค่อนข้างเยอะแปดสิบกับเก้าสิบถือว่าเป็น skill โหดของตัว ตัวอาร์ทิมิสเลยนะครับตัวอาร์ทิมิสนี้เลยนะครับถือว่าเป็น skill โหดของน้องเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า skill มันน้องมันยังไงแล้ว step การเล่นเนี่ยต้องเล่นยังไงนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ skill กันก่อนดีกว่านะครับผมก็อันนี้ผมยังเป็นตัว อี โว นะครับเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเจ็ดสิบกับแปดสิบนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้น turn นะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะอ่าทอยเต๋าแล้วก็ยิงธนูนะครับผมทอยเต๋าแล้วยิงธนูออกไปนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเรายิงลูกธนูนั้นออกไปแล้วนะครับแล้ว พอเรายิงลูกธนูออกไปใช่ไหมเมื่อเริ่มต้น turn เรายิงลูกธนูไปไปตกมันก็จะสร้างเป็น landmark แล้วลูกธนูมันก็จะปักอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองนี่คือถ้าเราไปตกตรงลูกธนูนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ยิงลูกธนูนั้นออกไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับก็คือมีโอกาส สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ยิงลูกธนูออกไปอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ในเกมนะครับผมอธิบายไปทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนี่ครับอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยิงได้มีโอกาสยิง ทอยยิงลูกเต๋ายิงธนูอีกนะครับผม แล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์โลสูงสุดสองขั้นนะครับแล้วก็นะครับมีเมื่อเมื่อตกหรือก่อสร้าง landmark นะครับของเรานะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์น้ำแข็งนะครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์น้ำแข็งจะยืดขึ้นอยู่ข้างๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับพื้นที่อยู่ใกล้ที่อยู่ข้างๆที่เราตกนะเมื่อไปตกพื้นที่น้ำแข็งก็จะสร้างเป็น landmark ได้ถ้าอีกฝ่ายตกก็จะแบบโดนทำลายเต๋าแล้วก็หยุดการทอยอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีนะครับเมื่อตก landmark นะครับของเราหรือก่อสร้างนะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนั่นเองเนี่ยตัวน้องเนี่ยถามว่าจะเล่นเป็นล้มก็ได้ไหมเล่นเป็นวิกก็ได้นะครับคือ จะเล่นเป็นกึ่งล้มหรือกึ่งวิกก็ได้หรือจะเล่นเป็นวิกจ๋าก็ได้นะครับหรือจะเล่นเป็นล้มเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่นะครับจริงๆผมไปเล่นมาแล้วคือ ผมว่าถ้าเล่นเป็นวิกจ๋าเลยเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบอีกฝ่ายถ้าแบบ โดนกันวิกมาอะไรประมาณนี้มันจะแบบดูเสียเปรียบผมว่าเล่นถ้าเล่นจริงๆก็เล่นแบบ เน้น กึ่งล้มกึ่งวิกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นกึ่งล้มกึ่งวิกให้ดูนะครับผมก็อันนี้อัพ buff แล้วนะครับผมก็คือจะได้ buff หมวกหุ่นไล่กามานะครับผมก็จะเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับคือบัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศนะครับแล้วก็เป็นดาบน้ำแข็งสวิตนะครับแล้วก็เป็นแพ็กพิทักษ์ double wing นะครับแล้วก็เป็นถุงมือไททัน นะครับผมเพราะเป็นถุงมือไททันนะครับก็โอเคนะครับหรือว่าใครจะเล่นเซตอื่นก็ได้หรือจะเอาอ่าไม่ต้องการดาบน้ำแข็งออกดักหรืออาจจะเป็นกันตายอย่างเงี้ยบอททาสีน้ำแข็ง หรืออาจจะเป็น jetpack อย่างเงี้ยนะครับผมอืม ดาบน้ำแข็งนี่มันเป็นอะไรวะ เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งอ๋อ หกสิบห้า เลือกหน้าหลังแล้วทอย เอาหน้าเลือกหน้าหลังแล้วทอยจำเป็นป่าวะไม่ค่อยจำเป็นหรอกมั้งหรือจะเล่นเป็น jetpack ก็ได้มั้งหรือจะเล่นเป็น jetpack ก็ได้เนาะเผื่อกันตรงกันตายอะไรประมาณนี้เล่นเป็น jetpack ก็ได้นะครับเออเล่นเป็น jetpack ก็ได้ประมาณนี้ นะครับหรือเราจะไม่ใส่ก็เหมือนผมบอกแล้วหรือจะใส่เป็นกันตรงกันตายเนี่ยถ้าแต่ถ้าเซตมันครบเลยเราก็ใส่หมวกไทเทเนียมเข้ามานะครับ แต่ถ้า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  buff มันไม่มีนะเราก็ใส่หมวกไทเทเนียมเข้ามาแทน jetpack อะไรประมาณนี้อ่ะเล่นเซตนี้นะครับผมผมจะเล่นเซตนี้ให้ดูนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเล่นอ่าวันนี้แชมเปี้ยนลีกเป็นด่านอะไร ด่านเมิร์กแลนด์ใช่ไหม เมิร์กแลนด์น่าจะได้อยู่มั้งนะครับถ้าไม่โดนกันวิกแต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่าเนี่ยอะไรก็ไม่มี เล่นแชมเปี้ยนลีกต้องคิดใหม่วะแป๊บหนึ่งเล่นเสร็จมั่วๆไม่ได้ด้วย ต้องเล่นแบบ ป้ายป้ายสีเปล่าวะ ต้องเล่นกันป้ายสีเปล่าเปล่าวะ อืม เอาไงดีวะเล่นค่อนข้างยากนะด่านเนี้ย กลัวตายอะดิ นะครับผมกลัวตายเล่นเป็นป้ายสีมากันดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับน่าจะไหวแหละมั้งปะไปดูก่อนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมไม่กันวิกมาแม่งหรอก <laughs> ไม่กันวิกหรอกน่าจะน่าจะได้อยู่แหละน่าจะไม่เจอสายวิกหรอกน่าจะเจอล้มมาแหละนะครับแต่เรามาเป็นวิกจ๋าเลยเรามาเป็นกึ่งวิกกึ่งล้มอะไรไม่ใช่วิกจ๋านะครับ อ่ะเจอกับซาโฮนะครับผม น่าจะไหวอยู่มั้ง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
น่าจะไหวอยู่แหละ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นะครับเดี๋ยวเราค่อยแบบ
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์
อืมวิ่งไล่เสกเขาน่าจะได้อยู่อะ
สร้างเมืองใหญ่
โอเคน่าน่าจะน่าจะได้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 
สิบ
แล้วเขาถอยกลับหลังไปนะครับ เดี๋ยว ก็ตอนตัวนี้ไม่จำเป็นต้องพกแป้นนะครับเราลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นให้ skill ธนูออกถ้า skill ธนูไม่ออกเราคือเราทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ยคือเราเราเดินแบบเฉยๆเลยเดินแบบเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรเลยถ้าแบบลูกธนูไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับอ่าลูกธนูออกนะเบิ้ลสองไปนะครับผม อ่านะครับปุ๊บอ่า
สอง
นี่ลูกธนูออกนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเราจะไปไหนดีอ่ะโหมันต้องตกลูกธนูอ่ะทุกคน ผมเบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อตกลูกธนูโอ้โหไม่ได้เบิ้ลสอง
สี่
แล้วถ้าตกลูกธนูเนี่ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
จะโดนลูกไฟปะเนี่ยนะครับผมโดนลูกไฟนี่คือจบเลยเนี่ย อ่ะโอเคยังดีนะครับที่ได้นี่อยู่เดี๋ยวเบิ้ลสิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเห็นป่ะเพื่อตกลูกธนูเนี่ยมันมีโอกาสแปดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบสอง
เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ที่ใจนี่อีกอะนะครับผม แล้วก็ผมจะวางหลุมไว้ตรงไหนวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไปตรงนี้ต่อ แล้วเรียกอีกฝ่ายมานะครับผมโอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ลงแล้วก็ลงพื้นที่ต่อ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอเค อ่าแล้วก็ได้ยิงลูกธนูอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ยิงไปนะครับเนี่ยเมื่อตกลูกธนูเนี่ยเราจะได้มีโอกาสออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยปุ๊บ
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหโดนป้ายสีนะครับ แล้วก็ผมจะติดตั้งด่านตรวจไว้ตรงไหนดีวะ กันเขาไว้ตรงไหนดีวะกันไว้ตรงนี้ก่อน
ตาฉันแล้ว
แล้วเบิ้ลสิบสองไปลงธนูต่อนะครับผม
Double สิบสอง
เพราะ step การเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บออกไหม skill อ่าโอเคนะครับลูกธนูออก เขาไม่มีกันวิกนะผมไปเจ็ดได้เนี่ย นะเจ็ดป้ายสีเข้าไปเลยนะครับผม ปึ๊บ แล้วเรียกมานะครับสวย โอเคนะครับ
เย้
แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ต้องลงว่ะต้องลงว่ะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปึ๊บ ปึ๊บ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
แล้วก็เมิดไปนะครับผม โอเคลูกธนูนะครับจะจะจะสร้างได้ทั้งหมดคนละสามลูกนะครับคือแต่ละ
สองขั้นสำเร็จ
turn เนี่ย
สิบสอง
มันจะมีโอกาสยิงออกมานะครับอ่าเดี๋ยวพอ
ยอด
turn ใหม่เรายิงลูกธนูออกมามันก็จะเป็นอันอันใหม่นะครับผมอืมมันก็จะเป็นลูกธนูของอันใหม่ของ turn ใหม่ไปนั่นเองนะครับมันก็จะสร้างทั้งหมดได้คนละสามอันนะครับ
สิบสอง
คนละสามลูกนั่นแหละเงี้ยโอ้โหเอ้าแล้วโดนเฉยเลย นะครับโอ้โห
ไม่นะ
แหม โดนเฉยเลยวะ ก็ step ก็ step การเล่นก็ประมาณนี้แหละครับอยู่ที่คนเนี่ยจะเล่นว่าจะเล่นเป็นวิกเลยไหมหรือว่าจะเล่นเป็นล้มเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมว่าต้องเล่นกึ่งวิกกึ่งล้มมันดูจะดูโหดกว่าโอ้โหไม่ออกว่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกแล้วไงดีต้องเบิ้ลสิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับผม ทำอะไรไม่ได้อะ
สิบ
โอ้โหอย่าพึ่งไอ้นี่นะ ลูกลุกไฟติดเลย จบเลย วางมาดักไปก่อนแล้วกันนะครับไปออกเปล่าอ่ะออกป่ะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เฮ้ย อย่าออกนะลูกไฟโอ้โหลูกไฟออก โอ้ย เกลียดลูกไฟซาโฮว่ะแม่งเล่นยากนะครับทุกคน
สิบเอ็ด
โดนดักไปดิ โอ้โหแม่งเขามาอันนี้เราว่ะ อืม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ลูกธนูออกใช่ไหมเบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับผม
Double สอง
โอเคนะครับ แล้วนี่ไงมันคือมันเล่นยากตรงมันมีลูกไฟขึ้นนี่แหละ เบิ้ลสองไป ถ้าไม่ถ้าไม่มีลูกไฟนะเราสามารถแบบ combo ได้รัวๆเลย
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
อื
ขยายสามขั้นสำเร็จ
ม เบิ้ลสองไปก่อนได้ไหมลงน้ำแข็งก่อนแล้วกันนะผมเบิ้ลสองก่อน โอเคนะครับ
สอง
เอ้าเราได้ทอยเอ้าผมลืมดูว่าผมได้ลูกธนูนี่หว่า มานี่ดิ
ตาฉันแล้ว
ไป
Double สิบสอง
ลืมลืมดูว่าได้ลูกธนู
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าได้ยิงลูกธนูต่อนะครับผมยิงไปที่สอง โอเคสวย
สองสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางป้ายดักไว้ตรงนี้อีกนะครับเรียบร้อยจบนะครับประมาณนี้แหละนะครับใน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
step การเล่นของน้องอะประมาณนี้แหละ โอเคนะครับคือแบบจะล้มก็ได้หรือจะวิกก็ได้แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อืม ก็นะครับก็คือถามว่าตัวตำนานดีกว่าไหมดีกว่าอยู่แล้วเพราะเปอร์เซ็นต์มันเยอะไงคือเริ่มต้น turn มันมีโอกาสยิงธนูแปดสิบพอตกลูกธนูอ่ะมีโอกาสที่จะยิงลูกธนูต่อเก้าสิบมันเลยดูโหดกว่าอยู่แล้วนะครับมันตัวตัวเนี้ยมันเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าจริงๆหามาจริงๆมันก็ควรที่จะเติมอ่ะนะครับเพราะตัวนั้นมันแปดสิบ เก้าสิบอ่ะนะครับตัวนี้มันเจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วเปอร์เซ็นต์อื่นมันก็เยอะกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวโอ้โหเจอเอลโลนี่นะครับผม เจอเอล
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
เจอเอลด้วย แล้วไม่ได้เล่นกันวิกด้วยนะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋ายินดีต้อนรับสู่เมอร์แลนด์
แล้วไม่ได้เล่นกันวิกด้วย ถ้าลูกธนูไม่ออกนี่คือจบนะต้องอ่ะลูกธนูต้องออกแบบนี้อ่ะแล้วก็เบิ้ลสองไปเหมือนเดิมนะครับผม
สร้างเมืองใหญ่
ปึ๊บ นะครับ
สอง
อ่ะลูกธนูออกผมขอดักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะเบิ้ลสองไปนะครับลงลูกธนูนะครับผม
สี่
เราต้องเราต้อง step คือต้องลงลูกธนูนะครับเราต้องลงลูกธนูนะเพื่อที่เราจะโอกาส
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ยิงลูกธนูต่อนะครับผมก็จะยิงลูกธนูไปนะครับผมไปที่สี่หรือที่สามก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่เราปั๊บอ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วผมก็จะดักไว้ตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็เอาป้ายไอ้นี่ stop ไอ้นี่เราไว้อะวางไว้จะได้ทอยง่ายนะครับผม แล้วก็ย้ายใช่ไหม นะครับย้ายมันก็เป็น combo แบบนี้แหละตัวมัน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
combo skill อยู่แล้วนะทุกคน โอ้แล้วมันทอยสามมันทอยหนึ่งไม่ได้ไง ต้องไปไงดีวะต้องไปที่สี่ก่อนแล้วกันนะครับผม
สี่
เราหลุมดำดักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วผม แล้วก็วางป้ายไว้ตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็ step มันก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เบิ้ลสิบสองไปเพื่อลงเพื่อลงตรงไอ้เนี่ยลงตรง
สิบสอง
ลูกธนูเราที่ปักไว้ปุ๊บ เราก็จะได้ยิงลูกธนูอีกหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็สามไป ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมเอาดักไว้ตรงที่เดิมนะครับ ก็เดี๋ยวพอนานๆไปอ่ะ อ่ะเยอะโดดไปนะครับผมโอเคไม่เป็นไร ปึ๊บลูกธนูออกปะ ลูกธนูเหรอไม่ออกเหรอ วางไว้ตรงไหนดีวะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสิบสองไป โอ้โหไม่เบิ้ล <laughs> ไม่เบิ้ลไม่เป็นไร อ่ะอ่ะว่าประมาณนี้นะครับ step การเล่นนะครับก็รอ turn ต่อไปเดี๋ยวธนูเราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะพอ turn ต่อไปถ้าได้ยิงธนูใช่ไหมลูกธนูเราก็จะมีสองลูกนะครับพอ turn ต่อไปอีกถ้าเราได้ยิงธนูอีกลูกธนูเราก็จะมีสามลูกอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆผมว่าเล่นตัวกึ่งล้มกึ่งวิกมันเล่นกึ่งล้มกึ่งวิกมันจะดูโหดกว่านะเออแต่ถ้าเล่นมาวิกจ๋าเลยผมว่าถ้าโดนกันวิกไปเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้ไง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เออถ้าโดนโดนโดนกันวิกไปมันจะทำอะไรเขาไม่ได้อะเราเราต้องเล่นแบบกึ่งล้มกึ่งวิกด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอืม ใจเย็นนะเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอล ใจเย็นนะเว้ย แต่ก็ไม่ได้เจอโหดมากหรอกนะครับสำหรับเอลโลนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเซตไทยจะเล่นเซตไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็มาเป็นแบบแนวแนะนำยิงเล่นได้หลายเซตมาก เล่นได้แบบ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แบบหลากหลายอ่ะเอาจริงๆเล่นเล่นได้หลากหลายมากที่จะเล่นอ่ะนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูอยากใช้จี้ค่าเป็นจี้ไหนจี้ดูดไหมจี้เรียกในแถวไหมหรือยังไงนะครับเลือกได้หมดนะครับปั๊บ แล้วเราเขาตกไปตรงธนูเราเว้ยธนูเราหายนะไม่เป็นไรนะครับเรายิงธนูใหม่แล้วกัน ยิงไปเบิ้ลสองไปก่อน นะครับผม
สอง
โอเควางหลุมดำไว้ตรงนี้ แล้วผมจะเบิ้ลสองไปก่อน สวยโอเค
สอง
แล้วก็ยิงลูกธนูเหรอมันยิงลงหลุมดำมันจะเป็นแลนเปล่าวะ ผมลองยิงลงดูดิไม่แน่ใจเหมือนกันปึ๊บโอเคเป็นอยู่นะทุกคน
สอง
ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็วางป้าย stop ไว้ตรงนี้ เรียกหน่อยดิเพื่อนไม่เรียกเหรอ ไม่เรียกไม่เป็นไรนะครับเราก็ลงตรงเหมือนเดิมอ่ะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แล้วก็ยิงลูกศรไปที่เบิ้ลสอง โอเค
สอง
ก็ step การเล่นก็แนวเป็นแนวนี้แหละนะครับแล้วผมก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางอันนี้ไปตรงนี้นะครับผม วางป้าย stop ไปตรงนี้เพื่อเราจะได้ทอยง่ายๆนะครับ เรียกมา
ยอดตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปอีกดิ
สอง
ยิงลูกธนูไปที่สองปั๊บ ได้เลือกได้ได้เคลื่อนย้ายในแถวปะเนี่ย ผมวางหลุมดำไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเรียกมาอีกหนึ่งทีนะครับ
ตา
เสียดายเมืองเราไม่ค่อยแพงนะครับผม เบิ้ลสองไป
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
แล้วก็ผมจะมาตรงนี้แหละนะครับลงปุ๊บ ผมเอาหลุมดำไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็วางป้าย stop แบบวางป้าย stop อืมติดตั้งด่านตรวจไว้ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน โอเคมา ปั๊บโดนโอเคสวยนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเคลื่อนย้ายในแถวออกไหม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน step การเล่นนะครับ step การเล่นของน้องก็ประมาณนี้แหละนะหลายๆคนจะเข้าใจกันอยู่เนาะนะครับเอาอีกเกมหนึ่งไหมเอาอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะอีกเกมหนึ่งนะครับอีกเกมหนึ่ง นี่แหละนะจริงๆถ้าผมว่าไปไปวิกจ๋าเลยอ่ะผมว่าน้องไม่ไหวหรอกต้องเป็นแบบแนวกึ่งล้มกึ่งวิกแบบเนี้ยนะครับน้องน่าจะไหวอ่ะเจอกับดาร์คซิสนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อืมดาร์คซิสเซตโหดอยู่นะครับผม
ได้เล่นเป็นคน
จอสำคัญเลยสำหรับของตัวอาร์ทิมิสเนี่ยก็คือลูกธนูในการเริ่ม
ยินดีต้อนรับสู่เมือง
turn แรกถ้าลูกธนูนี้ไม่ออกคือเราเหมือนทอยไปเปล่าๆไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับต้องคือต้องยังไงก็ต้องเอาตัวตำนานไว้อะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะอะไรอย่างเงี้ย
สิบ
นะครับคือลูกธนูเนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากนะครับในการเริ่มต้น turn ขึ้นมาถ้าไม่ออกคือทำอะไรไม่ค่อยได้เลยก็คือเหมือนเราทอยเล่นแบบไม่มี skill อะอ่ะทุกคนเข้าใจปะนะครับเหมือนทอยเล่นไปแบบไม่มี skill อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมอย่า merc นะ merc แล้วมึงโดนกูนะเพื่อนบอกไว้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
มึง merc มึงโดนนะเว้ยมึงโดนป้ายสีนะเว้ย มึงกลัวใช่ไหม
ขยายสองขั้นสำเร็จ
มาป้ายสีได้ไงเราไม่มีกันวิก <laughs> มันเมิร์กสบายเลยทีนี้ไม่มีการวิกนึกว่าจะไม่เจอสายวิกนะครับช่างหัวมันเถอะไม่เป็นไร นะครับ อืมเบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับดีดีนะครับที่ลูกธนูออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังยัง
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังได้อยู่นะ ผมจะเอาหลุมดำกันไว้ตรงไหนดีวะ เอาลงตรงนี้นะครับเพื่อลูกลูกธนูนะครับผม
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอเค แล้วก็ยิงไปสิบสองนะครับ นะปั๊บปึ๊บไปสวย
สิบสอง
ชึบแล้วก็วางหลุมดำไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็วางป้ายดักไว้ตรงนี้ แล้วก็เบิ้ลเหมือนเดิมนะครับเบิ้ลไปลงเหมือนเดิมลงเบิ้ลไปลงธนูเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะเบิ้ลไปนะครับผมลงธนูเหมือนเดิมนะครับ เออเราก็ลงตรงธนูนะครับ เพื่อจะเอาธนูออกไหม ธนูออกปะวะ ออกปะวะ ไม่รู้เหมือนกันออกไม่ออก ช่างหัวมันเถอะ แล้วก็ติดตั้งด่านตรวจเด้อ ติดตั้งไว้ตรงไหนดีล่ะทีนี้พี่ท่าน ติดไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ติดไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับเรียกมา
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ ผมจะสิบไปก่อนแล้วกันนะครับผมลงตรงแลนด์มาร์คโอ้โหเบิ้ลทำไมล่ะพี่
สิบ
ปั๊บ นะเสกเป็นหุ่นไล่กาแล้วเรียบร้อยนะครับผม มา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  มาดิ มานี่ดิ เรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อยดิเรียกมาหน่อยดิ ต้องเอาหลุมดำดักไว้ป่ะวะเนี่ย อื
ตาฉันแล้ว
ม ได้ยิงธนูไหมไม่ได้ยิงโอ้โห แล้วเอาไงดีทีเนี้ย เบิ้ลสิบสองไปก่อนแล้วกัน นะครับ ลูกธนูผมยังอยู่ปะวะ
ตาฉันแล้ว
เอาลูกธนูผมหายแล้ววะมันมาตกแลนผมอะลูกธนูผมเลยหายอะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขาไอ้นี่ไปลงพื้นที่น้ำแข็ง เดี๋ยวเขาออกมาเดี๋ยวสเก็ตเขาไปลงพื้นที่น้ำแข็งเขาไม่ได้ทอยเต่าต่อมั้งแต่เขามีโล่อยู่นี่หว่า
สิบสอง
ตึ๊บสเก็ตออกเปล่าสเก็ตออก แล้วพื้นที่น้ำแข็งแป๊บโดน ไม่โดนนะครับเพราะว่ามีโล่ เพราะถ้าไม่มีโล่มันจะโดนจุดการทอยไปไง
สิบ
เอ้ยออกหน่อยนะเพื่อนต้องลุ้นต้องลูกธนูออกนะครับผมอ่าสวยนะครับลูกธนูออกสิบสองไปนะครับผม
ตาฉัน
โอเค
สิบสอง
ปั๊บแล้วก็วางหลุมดำไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ติดตั้งด่านตรวจไว้ตรงนี้ เราเบิ้ลสิบสองไปอีกเหมือนเดิมไม่ต้องไม่ต้องคู่ขี้หรอกมั้งเบิ้ลสิบสองไปเพราะมันยังมันมีมีเบิ้ลอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสวย
สิบ
แล้วก็ลงตรงหลุมดำนะครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปั๊บ แล้วลูกศรเบิ้ลสองไปต่อ โอเค
สอง
แล้วก็ผมเอาหลุมดำวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ติดตั้งด่านตรวจไว้ตรงนี้นะครับผม บัตรเชิญออกไหมเพื่อน ไม่ออกเหรอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขอเรียกตรงนี้แล้วกันนะครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขอเรียกตรงนี้แล้วกันนะครับ เบิ้ลสองไปลูกธนูออกอีกนะครับก็ประมาณนี้ step มันจะแบบ
สอง
step มันจะประมาณนี้แหละนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็คือ นี่แหละแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ เรียกมา
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับเบิ้ลไปอีกหนึ่งทีดิ
Double สิบสอง
แล้วก็ลงตรงนี้นะครับผม
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ยิงลูกธนูไปต่อนะครับ
Double สอง
แล้วก็วางหลุมดำไว้ตรงนี้แล้วก็วางไอ้นี่ตรงไว้ตรงนี้แล้วก็เรียกมานะครับผม เรียกมาเรียกมาแล้วเออหยุดทานทอยไปดิ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปหนึ่งทีดิเบิ้ลไม่เบิ้ลก็ช่างหัวมึงอะเพื่อน เออแล้วเสกนะครับผม ยิงลูกธนูไปไหนดีอะ ยิงลูกธนูไปสิบเลยแล้วกัน
สิบ
โอเคนะครับเพื่อป้ายสีนะครับผม แล้วก็ผมจะเอาหลุมดำดักไว้ตรงนี้นะครับแล้วป้าย stop ไว้ตรงนี้โอเค นะครับ โอเค โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเพื่อนโดนดิโดนนะโดนนะต้องเจ็บแล้วแหละต้องเจ็บแล้วแหละ ต้องต้องเจ็บแล้วแหละโอ้โห ต้องเจ็บนะต้องเจ็บนะเพื่อนลูกธนูออกอีกไหม
เจ๋งแล้ว
ลูกธนูไม่ออกว่ะ ลูกธนูไม่ออกก็ต้องไปที่สิบอะ <laughs> ลูกธนูไม่ออกก็ต้องไปที่สิบอะนะครับทุกคน
สิบ
แล้วผมก็ ทอยธนูไปไหนดีอะ ทอยธนูไปสิบสองแล้วกันนะครับ
Double สิบสอง
ปึ๊บแล้วเอาหลุมดำช้อนเขาไว้นะครับทุกคนแล้วก็ผมจะเอาป้ายดักไว้ดักไว้ตรงนี้นะครับ โอเค นะ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เรียกดีกว่าวะวะ ไม่ต้องเรียกหรอกมั้งเรียกมันก็ทะลุอ่ะ โอ้ยเรียกไปให้หมดเลยกัน เอาแล้วทะลุเฉยเลย เดี๋ยวเขาจะป้ายสีผมจบได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาจะป้ายสีผมจบได้ป่าวะเนี่ยไอชิบหายผมไม่มีกันวิกไง
ยอด
น่าจะไม่ได้หรอกมั้งน่าจะไม่ได้หรอกมั้งเพื่อน นะโดนทำลายเต๋าอยู่นะครับโดนทำลายเต๋าอยู่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เหมือนเดิมครับลูกธนูออกเปล่า ลูกธนูออกก็สวยนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
หรือเมื่อกี้เขาโดนเสกเป็นหุ่นไล่กาวะผมลืม
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ลูกธนูออกใช่ไหม อ่าลูกธนูออกเราก็จะไปที่สิบนะครับผม โอเคแล้วลูกธนูมันจะขึ้นมาเป็นสองลูกนะทีเนี้ยอ่ะเห็นป่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับลูกธนูมันจะขึ้นมาเป็นสองลูกนะครับ แล้วผมก็จะวางไว้ตรงตรงตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน อ่าลูกธนูมันจะขึ้นมาเป็นสองลูกนะครับเราจะตกลูกไหนก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสูงสุดสามลูกนะครับทุกคน ปึ๊บอ่ะใส่ไปนะครับสวย แล้วก็ผมจะ ยิงไปที่ยิงไปตรงนั้นไม่ได้ว่ะต้องยิงไปที่สามว่ะ เดี๋ยวยิงไปตรงนั้นมันจะกันวิกนะครับผมแล้วก็ติดตั้งด่านตรวจไว้ตรง ตรงนี้แล้วกันนะครับผม นะให้เขาโดนไอ้นี่โดนทำลายนี่ไปแล้วเรียกมาก่อนแล้วกันนะครับไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกไม่เป็นไรตกธนูอีกเหมือนเดิมนะครับผม
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ไม่อยากโดนกันวิกอะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
เลือก merge ไหมอะไม่ merge ดีกว่านะครับ อืมผมจะยิงธนูไปไหนดีวะ ยิงไปที่สองยังไม่วิกหรอกเนาะ ยิงไปที่สองได้อยู่อะ ยิงไปที่สองยิงไปที่สองได้อยู่
สอง
โอเคนะครับ เราก็วางหลุมไว้ตรงนี้ อ๋อยิงลงพื้นที่น้ำแข็งไม่ได้เว้ยไม่เป็นแลนให้ มาเพื่อนโดนดิจังหวะนี้
สิบสอง
โดนไหม โดนไหมเพื่อนโดนไหม ไม่โดนนะครับ โอ้ jetpack เขายังทำงานอยู่นะครับ แล้วเขาเลือกไปตรงเมืองผมแล้วครับเพื่อที่จะป้ายสีผมนะครับผมมีเงินพอปะล่ะเพื่อน แล้วลูกธนูเรามาแล้วนะครับเบิ้ลสิบสองไปดีครับจังหวะนี้นะครับผม เปิดวิกไม่ได้ไงต้องฆ่าเขาอย่างเดียว นะครับผมจะวางหลุมดำไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมจะวางอันนี้ไว้ตรงนี้ มามา โอ้โห
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เวนเอ้ย ทอยผิด <laughs> มันไม่มีลูกธนูอยู่ว่ะตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับผมจะวางกับดักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เรียกเข้ามา แล้วก็เบิ้ลสิบสองไปหนึ่งทีดิ ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไร
สิบ
ปึ๊บ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
แล้วก็เมิดไปนะครับผม แล้วก็ยิงลูกธนูไปที่สี่นะครับ
สี่
ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วสร้างแลนด์มาร์กไหมหรอ ไม่สร้างแล้วกันนะครับแล้วปิดตั้งดักไป นะครับเรียกมาอีกหนึ่ง step แม่ ตายสักทีเถอะเพื่อนเอ้ย <laughs> นี่ยังไม่ตายเหรอเสียดายเมืองเราไม่แพงอ่ะมันมีกันวิกไงเราเล่นยากถ้าไม่มีกันวิกมันก็เล่นไม่ยากหรอกนะครับก็ค่อนข้างที่แบบนะประมาณนี้แหละนะครับก็อยู่ที่เซตคนเราจะเล่นกันแล้วกันนะครับก็ลองไปคิดดูว่าจะเล่นเซตอะไรนะครับจริงๆมันเล่นได้หลายเซตมากแต่ผมแนะนำว่าถ้าจะไปวิกจ๋าเลยอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำแนะนำว่าเอาถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะเป็นแนวกึ่งล้มกึ่งวิกอะไรประมาณนี้น่าจะดู work กว่าสำหรับตัวน้องนะครับผมสำหรับตัวน้องนะก็ step การเล่นก็เหมือนที่ผมสอนไปเลยครับก็ เน้นตกตรงธนูนะครับแต่ถ้าธนูไม่ธนูไม่ออกก็เหมือนตัวเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรแบบนี้เพราะว่า skill ที่สำคัญมันคือ skill ธนูนะครับธนูเนี่ยจะอยู่ได้จะมีธนูของเราอ่ะนะครับถ้าต่อ turn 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 ไปแล้วมันไม่หายเนี่ย จะมีสูงสุดอ่ะสามธนูนะครับจะมีสูงสุดสามธนูถ้าอีกฝ่ายไม่มาทำลายหรือไม่มาตกหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปละครับ